สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะวันนี้อาจารย์มีความยินดีนะคะที่จะมาทำการพยากรณ์ดวง ความรักนะคะรายปักษ์กันนะคะวันนี้จะเริ่มต้นที่ชาวราศีเมษนะคะเป็นความรักรายปักษ์ช่วงตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม 2564 ถึง 31 มกราคม 2564 นะคะว่าดวงชะตาด้านความรักของชาวเมษเป็นไงนะคะเราจะมาเริ่มต้นที่ชาวราศีเมษคนมีคู่คนไม่โสดก่อนนะคะแต่ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะทุก Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์ในวันนี้จนกระทั่งอาจารย์มาถึงวันนี้ได้ขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ค่ะโอเคค่ะอาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานนะคะขอพลังงานไพ่เปิดดวง ชาวราศีเมษคนมีคู่นะคะ ตอนนี้ชาวเมษเป็นยังไงอยู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษนะคะ ความคิดความรู้สึกไพ่จะสแกนออกมานะคะ ได้ไพ่ The Hermit นะคะ ได้ไพ่สองไม้เท้านะคะ ได้ไพ่ราชาดาบ เด็กถือเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่ Justice ค่ะ สำหรับชาวเมษคนมีคู่คนไม่โสดนะคะไพ่ที่ออก ประเด็นไพ่ The Hermit หมายเลข9เนี่ย ไพ่ใบนี้จะสื่อถึงพลังงานของความ โดดเดี่ยวนะคะความโดดเดี่ยวที่ เหมือนเราก็พยายามจะทำใจได้ในระดับหนึ่งนะอาจารย์มองจะเกิดความแบบ คุ้นคิดการใช้สตินะคะเพราะไพ่หมายเลข9คือไพ่พระฤาษีไพ่แห่งครูบาอาจารย์ไพ่แห่ง สัจธรรมนะคะเหมือนอาจารย์มองว่าตอนนี้ชาวเมษน่ะกำลังคุ้นคิดการใช้ความคิดนะคะ สองไม้เท้าชุดนี้จะเป็นภาพผู้หญิงคนนี้เขากำลังเหมือนกับในมือเธอเหมือนเป็นรูป ศีรษะคนน่ะนะคะอาจารย์มองนะ นะคะเป็นสิ่งที่เหมือนกับ เธอกำลังร้าวรานใจมากๆเลยไพ่ต่อเนื่องกันด้วยนะคะ The Hermit กับสองไม้เท้าลักษณะ เหมือนเป็น ลำต้นของต้นไม้หรือกิ่งแขนงกำลังถูกไฟมันเผาผลาญนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบความรักอาจารย์ก็มองเหมือนชาวเมษ กำลังถูกไฟมันลามเลียหัวใจจนไหม้ไปหมดแล้วมันเกรียมแล้วตอนนี้มันทุกข์มันเศร้ามัน ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตดีนะคะ เรา เหมือนเขาไปจากเราแล้วแต่เราไม่ลืมเราเสียดายเรา เหมือนประคองเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับเราคุ้นคิดอ่ะ เราคิดถึงเหตุการณ์คิดถึงสิ่งที่มันจบลงไปแต่ใจเราไม่จบอ่ะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ไพ่ราชาดาบคนคนนี้ ที่ชาวราศีเมษคิดถึงเนี่ย เขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะคิงดาบเป็นไพ่ธาตุลมนะคะธาตุลมก็จะ มีตุลนะคะกุมมิถุน อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะตุลก็ได้นะมีไพ่ Justice ขึ้นมานะคะหรือแม้กระทั่งเป็น ราศีกันก็ได้เป็นไพ่ The Hermit อะไรประมาณนี้นะเหมือนกับ ชาว ราศีเมษมีความรู้สึกว่าเขา เข้มแข็งเกินไปเขา ตัดคุณได้แบบ เด็ดขาดขนาดนั้นเลยเหรอเหมือนคุณคาดไม่ถึงคิดไม่ถึงว่า ความสัมพันธ์ที่เคยรักกันมากๆเคยทนุถนอมนะคะ ไพ่ Page Pentacles นะเคยเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับกันและกันเห็นไหมคะหน้าไพ่เป็นพลังงานสีฟ้าเป็นความสดใสอะแต่แล้วตอนนี้มันเปลี่ยนพลังงานไปเป็นสีแดงของพระเพลิงเลยนะคะมันถูกเผาผลาญที่อาจารย์พูดนะคะ ตอนนี้ไพ่ Justice ชาวราศีเมษอยู่ที่ช่วงของการตัดสินใจ ภาพผู้หญิงเธอเงื้อดาบขึ้นมาเธอจะตัดสินใจก็เหมือนชาวเมษไม่ว่าหญิงชายหรือเพศที่3นะคะ คุณกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจแบบใช้สตินะคะไพ่ใบนี้ เป็นการตัดสินใจแบบเด็ดขาดด้วยและก็มีเหตุมีผลมากขึ้นว่าคุณจะจัดการ กับความรักของคุณแบบไหนอะไรประมาณนี้มันอยู่ประมาณนี้ในสิ่งที่เขาทอดทิ้งคุณไป เหมือนตัดบัวไม่เหลือเยื่อใยเขาเข้มแข็งดูดิไพ่ นะคะ เหมือนคุณเจ็บกับอาการที่เขาปฏิบัติหรือแสดงออกแบบนี้คุณเจ็บมากเลยนะคะอาจารย์ขอดูหลังไพ่นิดหนึ่ง ไพ่ราชินีไม้เห็นไหมคะว่าคุณจะเข้มแข็ง นะคุณจะเข้มแข็งคุณจะ มองดูลีลาชีวิตระหว่างคุณกับเขา คุณเฝ้ามองดูอยู่ว่า จริงๆแล้วมันต้องจบจริงๆไหมหรือว่า มันยังมีเกณฑ์ที่จะ กลับมาอีกครั้งที่ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะอาจารย์มองเหมือนคุณก็ไม่ได้ มั่นใจ 100% ว่าที่เขา กระทำอยู่ตอนนี้ มันเป็นความต้องการของเขาทั้งหมดจริงไหมหรือว่าเขาทำไป เพื่อแก้ปัญหาอะไรบางอย่างของเขาหรือเปล่านะคะเหมือนชาวเมษก็คุ้นคิด ใช้ความคิดอะไรประมาณนี้อยู่เหมือนก็ยังให้โอกาสนะไพ่เด็กถือเหรียญอาจารย์มองนะเหมือนคุณเจ็บปวดแต่คุณก็ยังให้โอกาสเขายังแคร์ลึกๆนะคะแต่ก็พร้อมที่จะตัดสินใจถ้ามีอะไรที่จะเกิดขึ้น นะคะในเกณฑ์อนาคตประมาณนี้นะคะเรามาดูใจของ คน รักของชาวเมษบ้างนะคะ ฝั่งคนรักของชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษก็ได้นะคะเขาได้ไพ่ ราชินีเหรียญ เขาได้ไพ่เด็กถือถ้วย เขาได้ไพ่นางฟ้านะคะแองเจิล เขาได้ไพ่9ถ้วยอาจารย์มองเหมือนเขามีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะเนี่ย อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าซะด้วยนะคะ The Empress อาจารย์มองประเด็นนี้นะคะคนรักของชาวเมษตอนนี้นะคะเขาเหมือนอยู่ในช่วงของ การพูดคุยการสื่อสารนะคะแองเจิลกับเด็กถือถ้วยอาจจะเป็นคนใหม่ๆเข้า มาในชีวิตเขามันจะกลายเป็นปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าในใจเขาแล้วล่ะ9ถ้วยเขาได้ดิวได้คุยกับใครบางคนจนคนนั้นเริ่มที่จะมีความสำคัญนะคะ ในชีวิตของคนรัก ของชาวเมษนะคะส่วนคุณ เขาก็มองว่าเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะไพ่ลักษณะอย่างเงี้ยเหมือนเขาอยากให้คุณอยู่ ในสถานะที่เขาต้องการให้อยู่อะนะคะเหมือนเชิดชูอะ แต่ไม่ได้เชิดชูยกย่องหรือให้เกียรติ แต่ไม่ได้มีโมเมนต์ในแง่ของความ เอาใจใส่ในแง่ของความ เขาเรียกว่าความรักความเอาใจความทนุถนอมอ่ะ ความพิศวาสนะอาจารย์มองมันหายไปไพ่ Empress ใบนี้มันจะไม่เหมือน Empress ของไรเดอร์เวทที่นั่งบัลลังก์แบบสง่างามนะคะ แต่เธอผู้นี้เธอนั่งบัลลังก์แบบหมดสภาพเธอท้อเธอเหนื่อยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้น อาจารย์เลยมองว่า คนรักของชาวเมษน่ะก็จะ ฉันก็ให้เกียรติเธอนับเธอเป็นอะไรแบบนี้หรือนับคุณเป็นหนึ่งอ่ะคุณก็อยู่ตรงนี้แหละอะไรประมาณนี้แต่ ไอ้ความรักความ ใส่ใจอ่ะมันลดลงประมาณนั้นเลยนะคะ แสดงว่าคุณกับเขาอยู่ในสถานการณ์ที่มันอึมครึมอยู่เหมือนกันนะคะแบบนี้ทีนี้เรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์นะ ไพ่สรุปความสัมพันธ์ระหว่าง ชาวเมษกับคนรักคนนี้จะไปต่อยังไงลีลาจะเป็นยังไงต่อเนี่ยที่มีเรื่องของมือที่สาม อาจจะเป็นลูกน้องเขาก็ได้นะคะที่เข้ามามีบทบาทเด็กใหม่ลูกน้องใหม่นะคะหรือตีความหมายหนึ่งอาจจะเป็นแม่ไม้ลูกติดหรือพ่อไม้ลูกติด ต้องแปลกลับนะคะเพราะสามารถแปลได้ทั้งดวงหญิงดวงชายดวงเพศที่3โอเคค่ะมาดูไพ่สรุปนะคะ ไพ่สตาร์ไพ่เทนะคะ การเท ไพ่10เหรียญนะคะ ไพ่ราชินีดาบ ไพ่สามไม้เท้า แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบโอเคค่ะสรุปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะอยู่ในระหว่างคือไพ่จะคุมเนื้อหาเนี่ยมันแค่15 วันเนาะไพ่ลายปักนะคะดวงความรักลายปักเพราะนั้นไพ่สตาร์เนี่ยไพ่เทแต่ไม่ได้แปลว่าเทแล้วจบนะคะเพราะว่ามันมี10เหรียญเข้ามา อาจจะแปลว่าคุณกับเขาอยู่ในสถานะทางสังคมที่ต้องรับผิดชอบซึ่งกันและกันอยู่ยังร่วมชีวิตกันหรือ ร่วมธุรกิจหรือมีผลประโยชน์บางอย่างที่ยังมีต่อกันมันจบไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ราชินีดาบคุณก็ยังมีความสำคัญในชีวิตเขาหรือเขามีความสำคัญในชีวิตคุณก็ได้มองกลับนะคะมันเลยกลายเป็นปัญหาที่จะต้องพยายามประคับประคองนะอาจารย์มองนะการ ถ่ายเทพลังงานน้ำการปรับสมดุลก็ได้นะคะแต่ถ้าสตาร์เทแล้วมีไพ่เสียเข้ามาขยายเนี่ยอย่าง10ดาบแปลว่าจบแต่อย่างนี้แปลว่าไม่ได้จบ นะคะแต่ความสัมพันธ์สามไม้เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ยังจะเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าอยู่ ในช่วงที่ค่อนข้างอาจารย์มองว่า ยืดเยื้อนะคะแบบนี้ยืดเยื้อ เพราะว่าในมือผู้หญิงคนนี้เห็นไหมคะว่าเธอ ถือของสองอย่างในมือเธอเธอยังไม่ปล่อยวางแสดงว่า คุณกับเขายังไม่จบสิ้นกันนั่นแหละค่ะไพ่เจ็ดดาบ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง รักที่ไม่มีสถานะก็ได้ อาจจะตัวคุณกับเขายังไม่มีสถานะกันที่ชัดเจนก็ได้ นะคะ มีในระดับหนึ่งที่อาจารย์เห็นแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบ อะไรมากมายขนาดนั้นนะคะหรืออาจจะแปลว่าคนที่เข้ามาเป็นมือที่สาม แปลมุมกลับนะก็อาจจะยังไม่ได้มีสถานะแต่คุณมีสถานะชัดเจนทางสังคม นะคะที่มากกว่าคนนั้นก็ได้แปลมุมกลับได้เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ยังอยู่ ในแบบที่จะต้องดูกันไปก่อนในการที่ คุณกับเขาต้องมาแก้ปัญหาร่วมกันว่าปัญหาความสัมพันธ์ที่มัน อึมครึมหรือมันมีปัญหาเรื่องของหัวใจ เขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะเราจะทำให้เขากลับมา ในแบบเดิม ได้ยังไงเราจะทำให้ปลาตัวนี้มันเปลี่ยนใจได้ยังไงประมาณนั้นนะคะอยู่ที่คุณกับเขาแล้วล่ะค่ะนะคะอาจารย์แปลได้ประมาณนี้นี่คือดวงคนมีคู่นะ อ่ะทีนี้เรามาดูดวงคนโสดบ้าง ดวงคนโสดปักนี้นะคะดวงคนโสดสวยนะคะคุณได้ไพ่10ถ้วย คุณได้ไพ่ราชาเหรียญถ้าคนโสด อยู่เนี่ยคุณมีเกณฑ์ข่าวดีแน่นอนค่ะคุณจะเจอคนใจดีเข้ามาเลยใจบุญใจบุญกุศลชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะราชาเหรียญ มีเกียรติมีชื่อเสียงมีฐานะมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะถ้าผู้หญิงนะ ถ้าผู้หญิงดูอยู่ผู้หญิงโสดถ้าผู้ชายโสดก็แปลมุมกลับแหละ คุณก็อาจจะเจอคนที่เขามีคุณค่าเป็นคนที่ ใจบุญนะคะเป็นคนที่เมตตาคนอื่นเป็นคนที่แบบช่วยเหลือสังคมก็ได้และเป็นคนที่รักครอบครัวเข้ามานะคะเป็นคนน่ารักอะไรประมาณนี้เป็นคนที่ พร้อมที่จะ รับผิดชอบ หรือพร้อมที่จะ อยู่กับคุณเคียงข้างคุณคือความผูกพันยาวๆเลยนะคะไพ่10ไม้ ราชินีไม้เท้าแล้วก็2ถ้วยคุณจะเจอคู่แท้คู่ ถ้า2ถ้วย10ถ้วยขึ้นมาเนี่ยคนโสดได้ข่าวดีแน่นอนคุณจะเจอคู่แท้คู่บุญบารมีคู่สร้างคู่สมนะคะไม่ใช่คู่กรรมแล้วนะคะ คุณจะเจอแบบนั้นเลยนะคะอาจารย์ก็ขอให้โชคดีนะคะไพ่ขึ้นแบบนี้ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่นะคะอาจารย์มีไพ่จริงอาจารย์ซื้อไพ่ชุดนี้ จากคนที่ อาจารย์จำชื่อเขาไม่ได้แล้วจำชื่อน้องเขาไม่ได้แล้วที่เขาผิดไพ่ ชุดส่องใจนะคะอาจารย์ ซื้อไว้ตั้งนานแล้วไม่ค่อยได้ใช้เดี๋ยวเอามาใช้หน่อยนะคะ ขอให้ไพ่ส่องใจเนี่ย เป็นไพ่ที่ช่วยเหมือนกับ แนะแนวทางในเรื่องของความรักนะ แนะแนวทางในเรื่องของความรักแบบไหน นะคะ ไพ่ส่องใจบอกว่าสายน้ำแห่งชีวิตนะคะ ใบต่อไปค่ะ เป็นไพ่ดีวิลข้อความเขียนว่าซาตานนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ชัมเบลันความผันเปลี่ยนนะคะ อาจารย์ขออีกเลย นะคะ ร่วมแรงร่วมใจ ไพ่สายน้ำแห่งชีวิตอาจารย์มองว่าสายน้ำเนี่ย เป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับทุกคน นะคะสายน้ำ ท้องน้ำเป็นอย่างเรือนี่เดินทางเนี่ยนะสายน้ำ ทำให้เกิดการ เขาเรียกว่ามีการเคลื่อนไหว หรือมีการเดินทางทางน้ำได้อย่างเงี้ยเป็นประโยชน์นะคะกับคนในสังคมทั่วโลกก็ได้ทุกคนอาจจะใช้สายน้ำในแง่ของเนี่ยการ เขาเรียกว่าการคมนาคมทางน้ำหรือใช้สายน้ำแห่งชีวิตในแง่ของการดื่มกินการชำระล้างร่างกายอะไรก็แล้วแต่นะคะสายน้ำแห่งชีวิตก็ถ้าเปรียบความรักอาจารย์มองความรักเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิต แต่เพียงแต่ว่าดีวิลหรือซาตานเราอย่าปล่อยให้ อะไรที่มัน ลุ่มหลงเข้ามาครอบงำจิตใจเราอ่ะ ให้เรา อยู่ในลักษณะของชามบาลานนะคะ ความแปรผันนะคะพร้อมที่จะ ปรับนะคะความรักอย่ายึดติดมากเหมือนไพ่ดีวิลนะคะให้รู้จักการ balance การปรับเปลี่ยน การปล่อยวางการอยู่ในช่วงของการสมดุลนะคะแล้วก็ ความร่วมแรงร่วมใจนะคะไพ่จะบอกว่าเมื่อคุณทำได้แบบนี้นะคะ ชีวิตรักคุณจะดีขึ้นคุณก็จะอยู่กันแบบเนี้ยช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบ มีความสุข เพราะมีเป้าหมายเดียวกันความรักจะต้อง อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องมีเป้าหมายเดียวกันนะคะ ถึงจะเป็นแบบนี้ได้นะคะ อาจารย์ขอไพ่ เพิ่มเติมจากไพ่ฟังใจด้วยส่องใจแล้วมาฟังใจ มาฟังใจต่อด้วยฟังใจว่าอย่างไงนะคะฟังใจเขาก็ได้ ฟังใจเขาคนนั้นแหละเขาอยากจะบอก นะคะไพ่แนะไพ่ส่องใจแนะแบบนี้แล้วฟังใจล่ะ จะอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะ ถ้า ไพ่อยากจะบอกอะไร พระจันทร์นะคะ The Moon แต่ไพ่คิดว่าความเหงาอยู่อย่างเหงาเหงา The Hermit แปดดาบร่มสีเทา ไพ่ฟังใจจะบอกว่านะคะ อย่าไปคิดว่า มี ตัวเราแค่นั้นนะบนโลกใบนี้ อย่าปล่อยให้ความซึมเศร้าความเหงาอ่ะมันมาทำลายตัวเรานะคะต้องแบบเข้มแข็งนะอาจารย์มองว่าคุณยังมีความรักที่แท้จริงได้ใครคนนั้น เขาพร้อมที่จะ ปกป้องดูแลคุณอยู่นะคะร่มสีเทานะคะอาจารย์มองว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นความผันแปรเข้ามาในชีวิตรักของคุณอยู่ณตอนนี้มันอาจจะทำให้คุณหยุดชะงักความสัมพันธ์ความอึมครึมความโศกเศร้าความเดียวดายนะคะ คุณกำลังทุกข์คุณกำลังเศร้า แต่ถ้าคุณและเขาเป็นคู่กันสักวันหนึ่งคุณและเขาจะกลับมายืน ในจุดที่ควรจะเป็นแบบนี้นะคะครอบครัวที่สมบูรณ์ความรักที่ อิ่มเอมเปรมใจนะคะหัวเราะมีความสุขไปด้วยกันพร้อมที่จะปกป้องดูแลกันเหมือนร่ม สีม่วง นะคะกำลังเหมือนปกป้องคุณจากการ ถูกน้ำฝนเปียกปอนอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น อาจารย์มองให้เข้มแข็งไว้ก่อนนะคะต้องมีสักวันแหละความในใจเขา อยากจะบอกคุณแบบนี้ถ้าเจอปัญหาอะไรอยู่ อดทนนะคะ สักวันโลกมันหมุนวนเปลี่ยนไปชะตาชีวิตกงล้อชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน มีหมุนขึ้นและ หมุนลงมีจังหวะขาขึ้นขาลงลงแล้วก็ต้องมีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องจัดการบริหารชีวิตเราให้ดี ในเรื่องของความรักให้เราอดทนรอ สักวัน เขาจะหมุนกลับมาหาเราได้นะคะขอให้เชื่อมั่นศรัทธาในความรักนะคะ ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ